สำหรับตัวพี่เองเนี่ยชื่อพี่กฤษแก้วพฤกษ์นะครับ จากส่วนตัวนะครับที่ทำงานในสายประกันชีวิตและการเงินเนี่ย27 ปีนะครับ ผมได้มีโอกาสดูแลลูกค้าเนี่ยแทบจะทุกกลุ่มอาชีพเลย ตั้งแต่คนขายของข้างทางสตรีทฟู้ดร้านอาหารภัตตาคาร ร้านธรรมดาจนกระทั่งร้านหรู ดูแลลูกค้าตั้งแต่รปภพนักงานบริษัท หัวหน้างาน โฟร์แมน วิศวกร ไปจนกระทั่งถึงเจ้าของบริษัทหลายแห่งที่ผมดูแลนะ ลูกค้าที่ดูแลทั้งหมดทุกกลุ่มเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตจริง ๆ ว่า คนแต่ละกลุ่มแต่ละอาชีพ แต่ละประเภทที่เขาทำอาชีพต่างๆเนี่ยเขามี mindset ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคืออยากมีรายได้ที่ดี สิ่งหนึ่งนะที่เหมือนกันนะ อยากมีรายได้ที่ดี การมีรายได้ที่ดี ก็ไม่ได้เปรียบเทียบว่า รายได้ขนาดไหนถึงเรียกว่าดี ซึ่งทุกคนจะต้องวัดด้วยขนาดความต้องการของตัวเองเห็นด้วยไหมครับ แต่ผมอยากจะมาแชร์ข้อมูลอันหนึ่งที่ผมเรียนรู้มาจากประสบการณ์แล้วก็จากหลักการว่ารายได้ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยมันมี 3 ประเภท ประเภทแรกคือ active income active income คืออะไร ก็คือรายได้ที่มาจากการที่เราใช้ความสามารถในตัวเราบวกกับเวลา ความสามารถที่เราเรียนจบมา บวกกับเวลาแล้วก็ไปทำงาน ตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆ ไปจนถึง 30 40 50 60 แล้วก็เกษียณ สุดท้ายก็แก่ชราแล้วก็จากโลกนี้ไป รายได้ที่มาจาก Active ก็คือใช้แรงทำงานถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดลำดับที่ 2 ขั้นต่อมาเนี่ยก็คือ Passive Income ซึ่งโอ้โหเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากมี Passive Income ตั้งแต่อายุยังน้อย เห็นด้วยไหมครับ Passive Income เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องการ เหมือนเป็นเครื่องผลิตเงินอะแต่ก่อนที่เราจะมีเครื่องผลิตเงิน เห็นด้วยไหมว่าเราจะต้องมีเงินไปซื้อเครื่องผลิตเงินก่อนใช่ไหมครับ มันจะต้องมีเงินจาก Active อะใช้แรงแบบสุดๆก่อนอะเพื่อไปสร้างเครื่องผลิตเงิน ไอ้เครื่องผลิตเงินอันนี้จะเป็นเครื่องมือตัวไหน อันนี้ก็แล้วแต่มีมากมายเลย มีมากมายเลย ซึ่งผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ที่จะมาสร้าง passive income อ่ะมันมีเยอะมากนะครับ มีทั้งทำได้สำเร็จและมีทั้งทำได้ไม่สำเร็จ มีตัวอย่างมากมาย สุดท้ายครับรายได้ที่ 3 ก็คือ passion income ซึ่ง passion income เนี่ยมันเป็นรายได้ที่ อันนี้โดยส่วนตัวนะไม่ผมว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้การันตีว่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยถูกหมดนะ เราแลกเปลี่ยนกันนะครับ ใครเห็นต่างก็สามารถที่จะยกมือแล้วก็แสดงความเห็นได้นะครับ passion income เนี่ยมันมาจากความที่เราลุ่มหลงมันอะคลั่งไคล้ เหมือนอย่างหนังเรื่องล่าสุดเนี่ยที่กำลังเป็นไวรัลเลยอะเรื่องอะไรครับ สงครามส่งด่วนเนาะ โอ้โหเนาะดูแล้วแบบนะ มันเป็น passion ไหม passion นะไม่สนเลยนะบ้าดีเดือดแบบโอ้โหเราต้องชนะให้ได้เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประสบความสำเร็จอะ โดยที่ยอมแลกทั้งชีวิตอะเพื่อสิ่งนั้น แล้วสุดท้าย รายได้ทุกช่องทางมันก็ค่อยเข้ามาเองในภายหลัง แต่นั่นมันคือหนังไง เรื่องจริงอะเราก็ต้องมาประยุกต์ใช้เนาะเพราะบริบทของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถ เอาเรียนรู้แล้วมาใช้กับตัวเราได้ก็คือวิธีคิด วิธีที่เราจะมองเรื่องที่มันเผชิญอยู่ข้างหน้าแล้วเราจะตัดสินกับเรื่องนั้นยังไง และเรื่องหนึ่งที่ผมได้มากที่สุดคือเรื่องทีมเวิร์คครับถ้าในหนังเนี่ยคุณสันติคนเดียวเนี่ยไปรอดไหมฮะ ไม่รอดหรอกครับถ้าเขาไม่มีทีม ถูกไหมครับนั้น มนุษย์ไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ ด้วยตัวคนเดียวได้ จะต้องมีทีมและทีมก็คือคนตั้งแต่2คนขึ้นไปเมื่อรวมตัวกันจึงก่อเกิดเป็นพลังที่มันทวีขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยู่ใน AIA นะผมก็เลยต้องพูดในเรื่องของรายได้ที่มาจาก AIA ในส่วนตัวเนี่ยมันมีทั้ง3ข้อเลยครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาในวันนี้ก็ลองฟังแล้วลองไปเทียบเคียงแล้วก็ลองไปอาจจะไปประยุกต์ใช้ได้นะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นตอนอายุ23นะมาทำงานเนี่ย ตอนนั้นน่ะทำงานแบบโง่เลยอะโง่คือเราไม่รู้ไงเราก็คิดว่าเราโง่ แต่สิ่งที่เราทำได้โดยที่เราเอาชนะความโง่ในตัวเราคือ เราทำหนักทำมากกว่าคนอื่นแล้วเมื่อ27ปีที่แล้วมันไม่มีระบบให้เราเรียนรู้แบบนี้ครับไม่มีเลย ทุกอย่างต้องศึกษาขวนขวายเองลองผิดลองถูกเองค่าเฉลี่ยในการที่เราทำงานแล้วประสบความสำเร็จ1ครั้งนะครับเราต้องทำงานถึง10ครั้งอะ ทำงาน10เพื่อให้ได้ความสำเร็จ1 10ชิ้นงานนะครับลองผิดลองถูก1ล้มเหลว2ล้มเหลว3ล้มเหลว4ล้มเหลว9ล้มเหลวแล้ว10สำเร็จ ในบางจังหวะทำไปถึง19ก็ยังไม่สำเร็จไปสำเร็จ20แต่โดยสรุปทั้งชิ้นงาน100ชิ้นงานอ่ะ100ชิ้นงานนะ เราล้มเหลว90เราสำเร็จ10อันนี้เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหม ค่าเฉลี่ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองโอ้ต้อง active สุดๆอ่ะจากนั้นพอเราผ่านประสบการณ์มาใน100คนแรก เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ นะครับทำให้100ที่2เนี่ยมันออกมาเป็น20แห่งความ20ความสำเร็จอ่ะ20ความสำเร็จมันมาจากการลงมือทำ100ครั้งนะ แล้วสำเร็จ20ล้มเหลว80แล้ว100ที่3มันกลายเป็นทีนี้มันอย่างนี้เลยครับ ทุกคนครับเวลาเราเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยความสำเร็จมันจะขึ้นช้ามากเลยมันจะขึ้นช้ามากเลยเหมือนกราฟอย่างเงี้ยมันจะไปแบบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแต่พอถึงจุดที่ทักษะมันมาแล้วเราค้นพบความสามารถส่วนตัว ที่มันเป็นส่วนตัวของเราอะนะ 100 ชิ้นงานที่3ผมอะมันขึ้นอย่างนี้ มันขึ้นอย่างเงี้ยแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเลิกตั้งแต่ทำไมครับ ยังไม่ถึง100แรกเลย50 60ก็เลิกแล้ว อันนี้ผมพูดหมายถึงว่าทุกๆอาชีพทุกๆธุรกิจนะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งคนสำเร็จและมีทั้งคนล้มเหลวทีนี้พอ100ที่3ของผมเนี่ย มันพีคขึ้นมากลายเป็นความสำเร็จ50ล้มเหลว50เห็นภาพไหมฮะ มันเกิดจากการ active แบบสุดๆแล้วพอ100ที่4ครับ100ที่4ความสำเร็จมันกลายเป็น60 40แล้ว100ที่5มันกลายเป็นความสำเร็จ80ล้มเหลวแค่20มาสู่ปัจจุบัน พบ1คือทำงาน100ความสำเร็จ200หมายความว่าเราทำงาน1ได้3ทำงาน1ได้2มันเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันค่อนข้างท้าทายมากนะครับมันต้อง active สุดๆแต่ว่าคนส่วนมากนะอยากได้ตรงนี้เร็ว ผมเชื่อมั่นในเรื่องของการทำงานหนัก ทำงานหนักตอนต้น แล้วสบายตอนกลางไม่ต้องถึงกับปลายแล้วครับเพราะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้นะครับอย่างเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเราเพิ่งไปฉลองงาน of the Year ของภาคตะวันออกกันฝากติดตามดูในเพจนะครับโอ้โหบรรยากาศการบูมโอ้โหมีแต่คนรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จเก่งมากๆสนุกสนานมากๆมาเปรียบเทียบกับตัวเองนะโอ้โหถ้าเรานะย้อนเวลาได้นะแล้วเราได้เรียนรู้หลักการที่ผมจะเล่าให้ฟังจากนี้ไปเนี่ยสไลด์จากนี้ไปนี่นะ ถ้าเราได้เรียนรู้แบบนี้ตั้งแต่เมื่อ20กว่าปีก่อนนะโอ้โหเราคงจะแบบ โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่านี้อีกหลายเท่าฮะ